คำสั่ง Align Text นะครับช่วยให้การจัดตัวหนังสือนะครับเป็นไปอย่าง ง่ายนะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นการจัดเรียงนะครับในส่วนของ ตัวตาราง บี โอ คิว นะครับ อันนี้จะเห็นว่าตัวหนังสือนะครับสลับไปสลับมานะครับคำสั่งนี้จะอยู่ในคำสั่งในหมวดของตัว Express นะครับ ในส่วนของตัว Text นะครับ ใช้เป็นคำสั่ง Align Text นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกตัวหนังสือที่เราต้องการจัด นะครับให้ เท่ากับตัว ในช่องตารางที่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกในส่วนของตัว point นะครับ คีย์เป็นตัว P นะครับ แล้วก็ กำหนดนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งของตัวหนังสือนะครับ เป็น point ที่หนึ่ง แบบนี้นะครับ ตัวหนังสือในส่วนของตัวที่อยู่ในตาราง บี โอ คิว นะครับ ก็จะจัดเรียงนะครับให้มา เท่ากับตัวแรกนะครับ ที่เราต้องการตำแหน่งแรกที่เราต้องการนะครับ